สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วครับ เรื่องอาการสตาร์ทติดยากครับ อู้ ปาดรอนะวะ อู้เด็กกล้าไหม โอ้รอ ทนไม่ไหวแล้วครับ อาการสตาร์ทไม่ติดครับ ตบตับตบตับอยู่ ถึงเวลาแล้วครับ เมื่อเช้าผมเหนื่อยมากครับรถติดลมครับ แล้วทีนี้เครื่องมันดับสตาร์ทไม่ติดครับ งานเข้าเลยครับ ต้องใช้รถไถดึงอยู่นานครับ คุมประมาณเกือบชั่วโมง กว่าจะขึ้นมาได้ครับ ขึ้นมาแล้วก็เอามาเปลี่ยนเลย เพราะว่าไดมัน ไดสตาร์ท ไม่ไหวแล้วครับ เสียตังค์แล้วครับ ดูรอยเคาะผมเคาะ เห็นไหม เห็นผมเคาะไหมนั่น เคาะยังไม่รู้จะเคาะยังไงนะครับ สุดท้ายก็ ต้องเปลี่ยนครับ ลูกใหม่ ก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ แต่ก็ยังดีครับ มี FC ครับ โอนเข้ามาช่วย100 บาทครับ ต้องขอบคุณน้องก๊อตด้วยนะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องได้เปลี่ยนครับ ก็ว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้วแหละ ก็รอครับ กะว่าว่างๆจะเข้ามาเปลี่ยนครับ ทีนี้มัน ไม่ไหวครับ มัน อาการมันไม่ดีแล้ว ก็เลยสู้เอามาเปลี่ยนดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ให้เสี่ยอาร์มครับ เสี่ยอาร์มกับทีมงานวิ่งดินอยู่นะครับ ผมก็มาดู เอารถมาทำครับ ที่เดิมครับร้านคำคูณมอเตอร์ครับ สารคามแยกบรบือ นี่ เครื่อง 6 HL1 นะครับ 6 HL1 นะครับ 205 แรงม้านะครับ วัดรอบเครื่องอยู่ที่ 2,900 รอบต่อนาทีนะครับ ออกมาได้ประมาณ 5 ปีนี้นะครับคันนี้ ก็จะซ่อมเปลี่ยนได้ครับลูกนี้ 4,500 ครับ หมดตังค์อีกแล้ว หนักเลย รอช่างเขาถอดออกดีกว่าครับ เครื่องก็แห้งครับ แห้งกริบเลย ดีเหมือนเดิม เดี๋ยวรอช่างเขามาถอดครับ ค่อยดูกันว่ามัน เป็นอะไร นะครับ ตอนนี้กำลังรื้อครับ อู้อากาศร้อนมากเลย ร้อนมากเลยครับตอนนี้ อันนี้กำลังรื้อครับ โอ้พี่ช่างก็ร้อน ใช้เบลของครับถอดยังไม่ออก ของใหม่น่าจะมาแล้วนะ อู้ร้อนมากเลย
คือสิคือหรอวะ แตกวะ
ฟันก็ดีๆนี่เนาะ บอกพวกเล็กข้างในมันเนี่ย ดูรอยผมเอาค้อนเคาะครับ แต่ก็ไม่ติดครับ ต้องกระตุกเหมือนเดิม โอ้ตะหอนแดดก็บ่แห้งละ รอดูของใหม่ รถเยอะครับรถเยอะ นี่ครับเอิญเสือนอนกิน สบายสบายครับ เอิญเสือนอนกินเสือนอนกิน
แม่นะครับ ปืนตัวตะเพียนตัวนี้
คือกันว่าเหรอพี่ คนละแนวเลย จังบกู <laughs> หัวหน่อยกับหัวใหญ่ อันนี้หัวหมูใหญ่อันนี้หัวหมูหน่อย หัววงหัวนี่ ชัดเจนเบิ่งด้วยสายตาก็รู้เรื่อง นั่น ใหญ่กว่ากันครับใหญ่กว่ากัน งานเขาละบ่บัดจังบ่กู <laughs> ช้า
ปุกเล็กปุกเล็ก หน่อยก็หน่อยครับ อย่างแต่เขาได้ส่งแย่ผู้ว่าเลย เป็นอย่างมากเลย
<laughs> ญี่ปุ่นเขามันธรรมดาเลยญี่ปุ่นของเขา ญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้แหละ มันก็ได้ครับได้ช้า โอ้ ของรถตู้
มันเหมือนพุทธรูป
ได้เด้อ
ไง อันไม่ไง โอ้ ทางนั้นกระแทกเลย โอ้ ดูบัวปะนึง
นะมันเป็นตัวนี้ มันบ่มีเหมือนไปซื้อ
กลุ้มใจจริงๆครับกลุ้มใจจริงๆ
งัดออก ตีกันตีออกอะไรงัดออก เขาสั่งของแก่มันหลายดอก
สรุปครับ ของ มันมีแต่มันใส่ไม่ได้ ต้องใช้วิชามารครับ ต้องรออะไรมาใหม่ อันนี้ก็คือสิแล้วเลยนะบุเป็นอีกบนละบาดนี้สั่งมาไว้เลยตั้มเจ้า
บอกว่าจะบ่อยากสั่งมาถาม
ได้บ่โดนเสียข่อยบ่เจ้าใช้ไปข่อยได้บ่โดนเพราะว่าข่อยเคยซ่อมอยู่ของรถเกี่ยวเขา นี่ล่ะเป็นออโตเมติกนี่ล่ะ สุดท้ายก็ได้เปลี่ยนเป็นไอ้ทดคือเก่า ได้บ่โดน ของรถเกี่ยวของฮีโน่ไหม
แต่เก่าถ้าได้เอาวีซ่าเก่ามาใส่นี่มัน
ได้วิชามารเลยครับเอาวิชาที่ร่ำเรียนมาแต่อยู่ปวสมา
โอ้สอใส่ตัวป.6 จบป .6
ที่ จบป.6 นั่นสิ
สามารถเราต้องการ
นี่ครับ
จบป.6 กันส่งกยศเมียเรียนจบ
สรุปเราก็ต้องใช้ไดลูกเดิมนะครับ ก็คงจะ ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับไดลูกใหม่ก็ ค่อยเจอไดลูกใหม่ค่อย นั่นครับ ค่อยมาดู ก็ขอบคุณ FC นะครับที่โอนตังเข้ามาช่วยนะครับ โอ้ไม่มี FC แย่เลยครับ <laughs> บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ